สุนัขจะน่ารักขนาดไหนนะครับ แต่จริงๆแล้วควรจะสอนทุกตัวครับ การสอนแสดงตัวชี้นำจากเจ้าของเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเรื่องขาดไม่ได้เลย สุนัขต้องอยู่กับเราแล้วเราต้องเลี้ยงเขาใช่ไหมครับ ถ้าเราไม่รู้อะไรเลยกับเขาคือเขาไม่ได้เชื่อเราด้วยใจครับโอ้โหปัญหาเกิดบานแน่นอน วันนี้เราไปดูน้องปอมขาวอีกสักหนึ่งตัวนะครับ ตอนเด็กๆไม่มีปัญหาอะไรครับ โตมาเริ่มมีอิทธิฤทธิ์ครับ เริ่มมีขู่เจ้าของบ้าง บางครั้งบางคราวนะครับ วันนี้เรามาปรับพฤติกรรมการยอมรับให้น้องหมายอมเจ้าของไปเลย โดยที่เอาตัวผมนะครับเป็นตัววัดว่าจริงๆแล้วน้องหมามีพฤติกรรมนิสัยเจ้าของจะได้รู้ครับว่าต้องเข้มมากกว่านี้อีกเท่าไหร่นะครับ เพราะสุนัขถ้าควบคุมไม่ได้แสดงว่าใจเราไม่นิ่งพอครับ
Bad boys, what you gonna do?
เตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy
มารุคอย มารุเก่งมากครับ มารุคอย มารุเก่งมาก มารุคอย
อืม eye contact ดีแต่หูไม่ได้
มารุเก่งมาก มารุคอย
อืม ยังไม่เสถียรอยู่นะครับ
มารุเก่งมาก มารุคอย มารุเก่งมาก มารุคอย มารุเก่งมาก มารุคอย
ถ้าคุณตั้มเป๊ะนะ แต่
มารุเก่งมากครับ
เหมือนมันยอมเสียไม่ได้ว่ะ ถ้าท่าของคุณตั้มอ่ะไม่ได้มีผิดอะไรผิดจังหวะผมพูดอย่างนี้นะ แยกกันก่อนนะ เจ้าของสวนเจ้าของน้ำมันน้ำมันนะ แล้วก็มีอาการเครียดทุกครั้งที่คุณสั่งเพราะตามันจะปิ๊บๆแล้วก็มีไม่เสถียรไม่เสถียรคือหูกระดิกแต่ท้ายสุดทั้งหมดทั้งมวลนะเหมือนคุณตั้มสั่งได้นะเหมือนสั่งได้ แต่พอคุณอุ้มเข้ามาจริงๆอ่ะเหมือนท้าทายกันอืมฉันก็ฉันก็ถือว่าฉันเจ๋งอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมแทรกก่อนคุณหลานเคยทำไหมลูกได้ได้ได้ซ้อมบ้างไหมเวลามาเดี๋ยวคราวนี้ลองเป็นของผมบ้าง
ไม่รู้มันจะถูกกับเราอยู่
เฮ้ยมีขู่แล้วอ่ะวางคุณตั้มไม้ผม
มารุวาง
อ่า โทษนะอ่ะผมผมก็เอาไปไหนเนี่ย เนี่ยนะนับหนึ่งนับสอง ก็ยอมดีอยู่นะ กูมีรูนิดๆ ท่านมันเดินสวยนะ มันเดินดีนะอืมแต่ไม่ค่อยยอมคนแปลกหน้าเพราะว่าของคุณตั้มนั่งไวมากเออโดนบ่อยซึ่งซึ่งจริงๆแล้วถ้าน้องเป็นหมาหัวอ่อนเนี่ยเขาจะต้องยอมคนแปลกหน้าที่ทำท่าเดียวกันนึกออกปะนี่ท่าเดียวกันเลยก็ไม่เป็นแบบต่างกันเลยแต่ว่าเขารู้สึกว่าเขาไม่จำเป็นต้องยอมคนแปลกหน้าเนี่ยเพราะเขายืนนานบางวันก็มีใช่ไหมแต่ตะกี้ไวมากเลยนะที่คุณตั้มทำอ่ะหูหูซ้ายมีอ่าแต่ไม่เสถียรล้อเราล้อน้องหมาต้องตกผลึกเองคิดเองครับหูขวาได้หูซ้ายไม่ได้ ลองนิดหน่อย <laughs> ลองและดอมเลย เขาชื่อมารุเก่งมาก มารุคอย เก่งมากครับมารุคอย มารุเก่งมากมารุคอย เก่งมากลูกมารุคอย เก่งมากครับมารุคอย เก่งมากลูกมารุคอย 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 มารุมาแล้ววิววิววิวเก่งมากครับอุ้ยไกลอยู่นะ เฮ้ยสติถ้ามันสติดีมันได้นะ โอ้ แต่ผมอ่ะผมมองว่าอย่างนี้ด้วยความฉลาดของเขาอ่ะมารุนั่งครับ นั่งครับ นั่ง นั่ง เก่งมากมารุเขาเห็นช่องว่างคุณแหละ คุณหลาน เดี๋ยวคุณหลานชื่ออะไรแล้วน้องน้องพีมาค่ะลองให้อ่านหน่อยจำ pattern ได้ไหมลูกจำท่าทางได้เนาะโอเคเดี๋ยวน้องพีมเริ่มจากการเดินกลับหลังหันหน่อยนะคะลูกนะขอนิดนึงนะคะลูก ซ้ายนิดนึงนะคะซ้ายก่อนซ้ายก่อนเริ่มจ้ะเริ่มให้สวยเลย นิดนึงนะโอเค นับหนึ่งนับสองกลับหลังหันแล้วเดินค่ะเนี่ยถ้าถ้าสมมติว่าเดินกับผมอ่ะเดินกับคุณตั้มแล้วเดินกับผมอ่ะเดินได้ง่ายอ่ะแล้วน้องพีมเดินไม่ได้แสดงว่าเขาเห็นคนที่ตัวเล็กหรือมีช่องว่างเขาจะปฏิเสธทันทีนะ เดินเลยค่ะเดินเลยเบาๆไปเลย keep walking ลูกอ่ะกลับมาลูกหมุนกลับมาถูกสวยกลับมาตรงกลางบล็อกนะลูกที่เรา mark กันไว้นะพยายามให้น้องซ้ายตามมาลูกแต่เริ่มเดินจนจบน้องต้องไม่เห็นช่องว่างนะลูกอุ้ยเบาๆเบาๆย่อนหน่อยย่อนหน่อยดึงดึงกลับไปดึงกลับไปนิดนิดนึงอ่ะแล้วย่อนถูกค่ะอ่าสวยค่ะสวยรอนะลูกยืนรอนิดนึงเนาะอ่าขอดูนิดนึงแต่ว่าทุกครั้งที่เสาร์ที่เนี่ยหลานหลานจะมาประจำ
ใช่ที่จะแบบมาอยู่ด้วยอะไร
อ่านับห้าลูก เรียกชื่อชมลูกผัว อ่า
ลูกหัวด้วย
มาลูกคอยพูดก่อน ขยับช้าๆนะกลับชม กลับก่อนแล้วค่อยชมลูกไม่เป็นไรช้าๆไม่ลุกบอกไม่ ไม่ปุ๊บดึงแล้วรอมารุนั่ง อ่าขอด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะลูกนะด้านหน้าลูกมารุคอย ขยับ กลับ กลับดีๆก่อนลูก แล้วลูกคอยเดินบนด้านหน้าจากด้านหน้าอ้อมหลังเลย สวยค่ะ เฮ้ยได้ แหมน้องเก่งเว้ยใช้ได้ ใจเย็นๆกลับก่อนแล้วค่อยชมลูกไม่ต้องรีบ ถอยหลังนะลูกห้าเก้าเลย แล้วค่อยเรียกนะ ถึงตัวแล้วชม
Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือนครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือน